องค์ประกอบของอากาศยานอุบัติเหตุ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นเหตุการณ์ ที่ผิดปกติของอากาศยาน เหตุการณ์ ผิดปกติ ดังกล่าว เกิดขึ้นในช่วงเวลาที่นักบิน มีความตั้งใจทำการบิน อยู่คือเริ่มตั้งแต่นักบินเริ่มปฏิบัติตาม กรรมวิธีในการ ติดเครื่องยนต์เพื่อนำอากาศยานทำการบินตามคำสั่งที่ได้รับมอบหมายจนกระทั่ง นำอากาศยานลงมาจอดในที่ที่กำหนดและดับเครื่องยนต์ใบพัด หรือใบพัดประธานหยุดนิ่ง และใส่ไม้ ห้ามล้อเรียบร้อยนะครับนะครับ เหตุผิดปกติที่เกิดขึ้น ต้องเกิด ขึ้น โดยที่บุคคล ทุกฝ่ายไม่ตั้งใจทำให้เกิดหรือไม่ใช่การกระทำของข้าศึกนะครับ เหตุผิดปกติที่เกิดขึ้นกับอากาศยานนั้น ทำให้บุคคลที่เกี่ยวข้องได้รับบาดเจ็บ หรือเสียชีวิต หรือทำให้ทรัพย์สิน ที่เกี่ยวข้อง ของ อุบัติเหตุ ต้องเสียหายนะครับ อันตราย hazard ความหมายทั่วๆไป ของอันตรายจะหมายถึง สภาวะใดๆหรือการกระทำใดๆที่สามารถ ทำให้หรือมีศักย์ ทำให้เกิดการบาดเจ็บแก่บุคคล หรือเกิดความเสียหายต่อทรัพย์สิน แต่ความเสียหายหรือการบาดเจ็บดังกล่าว ยังไม่ได้เกิดขึ้นนะครับ ความผิดพลาด Error หมายถึง การกระทำหรือสภาวะที่เบี่ยงเบนไปจากมาตรฐานของบุคคล หรือระบบ จนถึงขั้นอันตราย หรือเกิดจากความล่าช้า เกิดข้อยุ่งยาก เกิดความล้มเหลวในการปฏิบัติ หรือเกิด อุบัติเหตุขึ้นนะครับ สาเหตุครับ cause หมายถึงเหตุหรือสิ่งใดๆ ซึ่งมีอยู่ในช่วงลำดับเหตุการณ์อย่างต่อเนื่อง โดยไม่มีสิ่งใดมากีดกันก่อให้เกิดอุบัติเหตุขึ้นนะครับ และถ้าปราศจากเหตุนั้นๆ สิ่งนั้นๆ แล้วอุบัติเหตุรายนั้นก็จะไม่เกิดนะครับ นิรภัย Safety หมายถึงปราศจากอันตราย หรือไม่มีอันตราย เป็นคำตรงกันข้ามกับอันตราย hazard นะครับ